สวัสดีครับ มีดชอดิเรกแพร่นะครับผม วันนี้จะนำเสนอมีดปาลังครับกับมีดเหน็บ นี่ครับปาลังกับมีดเหน็บ ปาลังเรามีด้วยกัน3เล่มครับผม แต่มีดเหน็บมีด้วยกัน5เล่ม ปาลังเล่มแรกนะครับสเปคของมีดก็กว้าง2นิ้ว1หุนครับยาว12นิ้ว2หุนครับสันหนา 7-8 มิลครับผม เปิดคมพร้อมใช้งานซึ่งทำมาจากเหล็กแหนบ เทสคมก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับคมหวานหวาน คมหวานมากเลยครับน้ำตาลเรียกพี่อะ เล่มที่2ครับสเปคมีดก็2นิ้ว2หุนครับยาว12นิ้วครึ่ง สันหนา 7-8 มิล คมมาก เล่มที่3ครับสเปคมีดก็2นิ้ว2หุนยาว12นิ้วสันหนา7มิลครับ 7-8 มิลครับเปกมีดชุดนี้นะครับผม น้ำหนักกำลังดีฟันไม้เหมาะมือมาก ราคาเล่มละ800บาทครับผม เล่มละ800บาท พร้อมส่ง ชุดที่2เป็นมีดเหล็กไบโรตารี่ ไบโรตารี่หรือว่าเหล็กพลิกแผ่นดินจอบหมุน สเปคมีดก็กว้าง2นิ้ว2หุนยาว10นิ้ว6หุนสันหนา7มิลครับผม ดูความคมก่อนนะครับ คมมากเลยครับผม เล่มที่2ก็10นิ้ว1หุนยาว11นิ้วสัน7มิลครับ เล่มที่3ความกว้างก็2นิ้วครับ ยาว11นิ้วสัน7มิลครับ เล่มที่4กว้าง2นิ้วยาว10นิ้วครึ่งสัน8มิลครับ ดูความคมก่อนครับผม คมมาก เล่มที่5ครับกว้าง2นิ้ว1หุนยาว10นิ้วครึ่ง สันหนา8มิลครับ ด้าม กลึง เป็นไม้เนื้อแข็ง สเปคมีดก็โอเคครับฟันไม้เหมาะมือ ราคาเล่มละ800 บาทเหมือนกันครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0801272466 ครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของมีดชอดิเรกแพร่นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ